สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลานลุงพลนะคะ
Save save นิกกี้
เซฟนิกกี้
นั่งลงนั่งลง
ไม่มีอะไรจะเล่นละ
นั่งลงมา นั่งลง
อ่า
เขาบอกไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว เล่นข่าวนิกกี้แล้ว save นิกกี้ก็มีคน save เองนะเว้ย
อืม
นี่นะครับดังนะครับ
รับ
จ้ามากดไลค์ให้แล้วสวัสดีครับ
นี่
นะ
ผม
โอ้ยดังใหญ่เลยเฮ้ยดังแล้วอย่าลืมนายเด้อเฮ้ย
เอาลูกพี่
โอ้
โอ้ยบินยิงใส่เรา
ย
เอาไปใส่
ดังแล้วอย่าลืมนายเด้อเฮ้ย
หมดไปหาลุงจิมมี่
กดไลค์ให้แล้วเด้อลูกผมครับผมกดไลค์ให้แล้วเนาะครับผมสวัสดีช่างพงสวัสดีครับ
นายจิมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ มากด
ใครใครจะสั่งก็ได้นะซีนิเฟกอะ
กดให้แล้วจ้าช่างพงไปกดให้คนอื่นก่อนค่ะ
ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทผมผมสั่งเซ็ตใหญ่มาเก้ากล่อง
หนึ่งร้อยหกหนึ่งร้อยเก้าครับหนึ่งร้อยเก้าท่านนะครับเนาะมีน้องมาต่อยนะครับเนาะ
เอ้าโจ้รถใครมาขับอ่ะ
มีครับมีครับ
รถพี่เหรอ
ใครมาป่วนครับ
เฮ้ยขับแล้วเติมน้ำมันให้เขาด้วยเด้อ
ดูเอาครับ ดูเอาครับคุณนพลครับ ผมไม่อยากบล็อกเท่าไหร่ครับเนาะลองใจเขาก่อนนะครับ
อย่าทำนิสัยมันในนู่เด้อ
บ้าเติมมาตลอดเด้อ
ลองใจเขาก่อนเขาจะกลับใจไหม
ได้อยู่ไปเติมอยู่หุ่นมือน่ะ
นั่นเห็นบอกเติมอย่างเดียวเข็มน้ำมันก็ไม่เสียเกตมันถึงสีแดงก็วิ่ง
วันนี้ผมให้โอกาสเขานะครับคุณนพลเนาะว่าเขาจะกลับใจได้ไหม
นั่นแหละ
โทรศัพท์ใคร
นี้
เนี่ยมาโทรศัพท์เพิ่น
โทรศัพท์
น้องจอครับเนาะ
โทรศัพท์ลุงโทรศัพท์ลุง
กทมฝนตกหนักเลยชลบุรีเอ่อตกแรงมาก
เสียเอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
บอก
พอไหม
ผมผมให้โอกาสเขาครับยานี่
พอไหม พอไหม
เบิ่งก่อนว่าเขาสิกลับใจในบ่ก็คือบ่เห็นเขามาอีก
อันนั้นอะ ตัดรองเท้าไง
พิมพ์ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
ยังพิมพ์ว่าแล้ว
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
ต้องถอยไปเยอะเลยอะมากๆเลยก็ต้องหลายตัวแล้ว
รูปล่ม
ติดสระอูตัวเดียวเนี่ยก็เปลี่ยนเลยนะคำพูดอ่ะ ดูกันดีเนี่ยคนละอย่างเลย
เอาให้
เอ้า ทำไมถักเปียผมนะ
ดูแล้วครับดูแล้วครับดูแล้วช่างพงที่
เอาที่ที่ไลฟ์สดอยู่นี่ปิดเสียงป่ะครับเนี่ย
ปิด
เมื่อกี้ปิด
ปิดเสียงกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ปิดอยู่เมื่อกี้
ปิดอยู่เมื่อกี้เปิดแล้ว
ไม่ได้ว่าอะไรครับถามเฉย
ว้าว ระวังหนูตัวเล็ก
ถามเฉย
โอ้ มีรถจักรยานไฟฟ้าใช่ปะน่ะ
อยู่นะครับ
เออ แบบนั้นพอดขี่ได้อยู่นะว่าน่ะ
มินดูแล
ว้าว
เราให้โอกาส
อย่าไปอยากได้น้ำเขา
จวด จวดจาด
เนี่ย
ว้า จวดจาดเนี่ยอันตรายด้วยนะครับ
ก็ดี
สิบเอ็ดครับ
ที่ยกเลิกเพราะว่า
ไม่ไม่
รัฐบาล
ขนาดประกาศสคบประกาศ
ไม่เลื่อนไม่นะแล้วยกเลิกเลย
รัฐบาลประกาศ
ลุงลุงสวดมนต์ไหมคืนนี้
มันภาพเหรอ
โอ้มหาสีดมาเหรอเด้อ
ครับ
ไม่เรียกมหาชิตมาสวดมนต์
สาวดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะโอ้
สวดผ้าหูครับ ครั้ง
วันนี้วันพระครับ วันนี้วันพระ
ฝั่งฝั่งนู้นได้
เนี่ยก็
เขาบอกยอดพุ่งแล้วเนาะของเพลงนกยูง
เขาเจาะบาดาลให้ยังเมื่อกี้
อ๋อ
พระอาจารย์อะไรก็เงิน
เขาเจาะบาดาลให้ยัง
อันเราเทศนะไหม
ใช่
อ๋อเราเทศตลกตลก
อ่าแล้วระวังท่อมา
บุญเสริมอาจารย์บุญเสริมนะโมนะโมนะโม
เขาช่างพง
ครับ
เขาเจาะน้ำบาดาลให้ยัง
จอแล้ว
เขาต่อให้ยังน้ำ
จอมาเข้าห้องน้ำแล้ว
เอ้าบ่ได้ต่อเป็นพวกเจ้าเลยบ่
ยังเขาจะต่อให้อยู่
ไป
เขาเขานี่เองบ่
ฮะ
เขานั่นกันเองบ่
ใช่เขาเขาเอง วันนี้วันพระใหญ่เด้อเมนบอกครับ
โอเคนะครับก็ตอนเย็นน่าจะสวดมนต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
ลุงสวดไหมสวด
ขอบคุณครับ
โอ้แปดนาทีแล้วบอก
สวดสวดสวด
ไม่เอาสี่นาทีพอ
อืม
ติดเหลืองอีกสองเหลืองแล้วมัน
คือกัน ไล่สดสีเหลืองเลย
ล่าสุดเลยสองคลิปล่าสุดมีเหลือง
อายุกี่เข้าไปไล่สด ไล่สดสีเหลืองมันนี่โอ้โห